ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับสำหรับก่อนที่จะเริ่มคลิปเนี่ยเอ่อเรามี time skip อยู่ในใต้คลิปอยู่นะฮะ สำหรับใครที่อยากจะดูเนื้อหาส่วนไหนในคลิปนี้นี่เอ่อสามารถเปิดดูที่ใต้คลิปแล้วก็เรียก time skip ที่ตัวเองสนใจได้เลยครับ โอเคครับ วันนี้เราก็มาที่ Data Character Profile ของ Dragon ชิริวกันนะครับ ตามภาพเลยครับ เรามาจะมาเริ่มกันที่ข้อมูลส่วนตัวของเจ้าตัวก่อนเลยครับ Dragon ชิริวนั้นเกิดในวันที่ สิบสี่ ตุลา ราศีตุล กลุ่มดาวประจำตัวคือกลุ่มดาวมังกรครับ แล้วก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัม กรุ๊ปเลือดโอนะฮะ อายุปัจจุบันรวมภาค Next Dimension ที่เป็นภาคเสริมด้วยแล้ว ปัจจุบันก็อายุ สิบสี่ ปี โดยตัวชิริวนั้นเป็นหนึ่งในเด็กกำพร้าที่ทางคิโดมิซึมาสะหรือว่าทางมูลนิธิแกรนนั้นส่งไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อฝึกความเป็นเซนต์นั่นเอง โดยสถานที่ชิริวได้ไปนั่นก็คือเทือกเขาโกโรโฮประเทศจีนครับ และได้รับการฝึกสอนจากโดโกไรบราหรือท่านผู้เฒ่าโดโกของเรานั่นเอง โดยการฝึกของชิริวหลักๆก็คือการทำให้น้ำตกโลซันไหลย้อนกลับ ซึ่งชิริวก็ใช้ระยะเวลาประมาณ ห้า ปีในการทำให้น้ำตกโลซันไหลย้อนกลับ จนได้คลอสดราก้อนมาครอง และได้กลายเป็นดราก้อนชิริวฮะสมชื่อชายผู้มีโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่กลุ่มดาวทั้ง แปดสิบแปด นะฮะ ต่อไปจะเป็นการมาเจาะรายละเอียดของคลอสของชิริวกันนะฮะ โดยคลอสของชิริวนั้นเป็น Bronze Cross นะฮะ หรือว่าเป็นคลอสที่จัดอยู่ในลำดับต่ำสุดของบรรดาคลอสทั้งหมดสูงสุดก็คือ Gold Cross รองลงมาก็คือ Silver Cross แล้วก็ Bronze Cross นั่นเองครับ ซึ่งชุดคอร์สดราก้อนเนี่ยก็เป็นชุดคอร์สที่อยู่ใต้น้ำตกโลซานมาเป็นระยะเวลายาวนานนะฮะตลอด สองร้อย ปีหลังจากศึกสงครามศักดิ์สิทธิ์ในครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งระยะเวลาที่อยู่หลับไหลอย่างยาวนานภายใต้น้ำตกโลซานที่ขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำตกที่ไหลจากสวงสวรรค์สู่พื้นพิภพนะฮะ ดังนั้นแล้วจึงทำให้ชุดคอร์สดราก้อนเนี่ยมีประกายแวววับแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากเป็นที่สุดโดยเฉพาะโล่ของเขานั่นเองครับ
紫龍がさらに間髪入れずに右の剣でとどめを刺しに行っているぞ。最強を誇るこのドラゴンの盾を真っ二つにするとは。
เออจริงๆคือผมประชด คือแม่งดูสิครับ เวลาไปสู้กับใครแม่งก็โล่แตกตลอด สู้กับเซย่าโล่ก็แตก สู้กับชูล่าโล่ก็แตก สู้กับคิซาออโล่มึงก็แตก นี่ ภาพมีเมื่อกี้ที่ผมเอามาเห็นไหมแม่งขว้างเต้าหู้ใส่โล่มึงยังแตก <laughs> อันนี้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะ มันเป็นมีมเฉยๆอันสุดท้าย โดยต่อไปเราจะมาดูพัฒนาการของคอร์สดราก้อนกันก่อนเลยนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมขอขึ้นคั่นไว้ก่อนก็แล้วกันว่าคอร์สที่เห็นในภาพไอตัวตรงกลางภาพคลิปที่ผมให้ดูนี่คือเป็นคอร์สเวอร์ชันอนิเมะนะมันเป็นดีไซน์ของอนิเมะส่วนในมังงะเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้ให้เวอร์ชันแรก หลังจากศึกเอ่อที่ ที่เอ่อชิริวสู้กับเซย่าในรอบเมื่อกี้ที่ผมขึ้นภาพไว้ให้เดี๋ยวผมขึ้นอีกรอบเนี่ยคลอสของเซย่ากับชิริวเนี่ยมันก็ได้พังเสียหายครับ และชิริวเองก็พาคอร์สดราก้อนของตัวเองพร้อมกับคอร์สเพกาซัสเนี่ยไปซ่อม จากนั้นหลังจากซ่อมเนี่ยในการซ่อมเนี่ยต้องใช้เลือดตัวเองในการซ่อมนะฮะก็คือแบบเอาเลือดตัวเองเนี่ยบริจาคให้คลอสทั้งสองตัว ซึ่งการบริจาคเลือดครั้งเนี้ยให้คลอสอ่ะมันทำให้คลอสนั้นพัฒนาเป็นเวอร์ชันที่สองแต่ว่าในทางอนิเมะก็ยังใช้เวอร์ชันแรกตามภาพนี้แหละครับ พอในศึกปราสาทสิบสองราศีนี่เป็นศึกใหญ่เลยเรียกได้ว่าเออชิริวเจอศึกหนักครับภาพที่ผมขึ้นให้เมื่อกี้ก็เหมือนกันนะที่ว่าชูล่านั้นฟันคอแตกนั่นแหละครับใช่ครับมันก็ทำให้คอเสียหายครับแล้วก็ได้ใช้เลือดของโกเซนในการซ่อมรอบนี้ไม่ใช่เลือดของเอ่อชิริวอีกแล้วครับในมังงะเนี่ยจะเป็นเลือดของโดโกไดรบ้าหรือท่านผู้เฒ่าโดโกนะฮะแต่ว่าในอนิเมะจะเป็นเลือดของแอเรียสมูแทนฮะ ซึ่งมันพอการบริจาคเลือดครั้งเนี้ยของโกเซนทำให้คอเนี่ยพัฒนาไปเวอร์ชันที่สาม ในอนิเมะก็จะเป็นเวอร์ชันที่สองของมังงะแทนบางคนอาจจะงงเดี๋ยวผมขึ้นภาพและเขียนคั่นไว้ให้ก็แล้วกัน อ่าซึ่ง option ของคลอสที่พัฒนาจากเอ่อเลือดของโกเซนเนี่ยเมื่อเร่งคอสโมจนถึงขั้นสูงสุดอ่ะคอสจะเปลี่ยนบรอนคอสอ่ะจะเปลี่ยนสีเป็นสีทองฮะ ซึ่งต่อไปเนี่ยหลังจากศึก ต่อไปหลังจากศึกที่พี่แก๊งสามชาอย่างเอ่อคามิลซากะแล้วก็ชูล่าเนี่ยบุกไปเพื่อที่จะฆ่าอาเทนาแล้วก็ อาเทนาก็ได้ปิดชีพตัวเองแทนที่จะถูกพวกนี้ฆ่าใช่ไหม เสร็จเลือดที่อาเทนาที่กองอยู่บนพื้นเนี่ยเอ่อแอเรียสชิออนหรือว่าเคียวโกคนก่อนที่ถูกซากะฆ่านั้นก็ได้ใช้เลือดเหล่านั้นนั่นแหละในการเสริม ในการเอ่อเสริมพลังให้กับครอสของพวกชิริวจนอัพเป็นเวอร์ชั่นที่สี่ นะ อัพเป็นเวอร์ชันหนึ่ง สอง สาม สี่เออใช่เวอร์ชันที่สี่ปุ๊บ เสร็จทีเนี้ยเวอร์ชันที่สี่ก็เปลี่ยนไปเสร็จในมังงะก็เปลี่ยนตามนะแต่ในมังงะจะเป็นเวอร์ชันที่สามเราไม่ใช่ในอนิเมะจะเป็นเวอร์ชันที่สามสับสนกันไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้ให้กันแล้วกัน ซึ่งไอเนี้ยมันก็จะมี option อีกแล้วครับเมื่ออ่าเล่นคอสโมจะถึงในระดับหนึ่งเนี่ยคอสบรอนคอสนั้นจะมีปีกออกมา แล้วพอเร่งระดับในถึงขั้นสุดเนี่ยบรอนคอสก็จะอัพเป็น God Cross ฮะเป็นเงื่อนไขนะถ้าได้เลือดของเทพหรือว่าได้ ได้เลือดของเทพหรือว่าได้อะไรก็ตามจากพรจากเทพอ่ะคือ คอสธรรมดาจะอัพเป็น God Cross นั่นเองครับ นี่ก็คือพัฒนาการของคลอสเออแล้วผมพูดหรือพูดอย่างหนึ่งคือคลอสของชิริวนั้นมีต้นแบบมาจากมังกรจีนนะฮะสาเหตุที่มีต้นแบบมาจากมังกรจีนเนี่ยคืออาจารย์แกต้องการออกแบบตัวละครตัวนี้ให้มันดูเป็นลูกผู้ชายดูเป็นแบบยากุซ่าไงซึ่งตัวละครแบบเออไม่ใช่สิบุคคลยากุซ่าส่วนใหญ่อะชอบสักหลังรูปมังกรไว้กลางหลังอะไรแบบนี้เออรูปมังกรรูปดอกไม้อะไรแบบนี้ถ้าสังเกตจากภาพที่ผมขึ้นคลิปไว้ชิริวจะมีรูปมังกรไว้อยู่กลางหลังใช่ไหมครับนั่นแหละมันก็เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นลูกผู้ชายครับแล้วก็สาเหตุที่ว่าเป็นมังกรจีนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นมังกรทางตะวันตกอ่ะมันจะเป็นตัวร้ายครับตามวัฒนธรรมนะคือมังกรตะวันตกนี่คือตัวร้ายแต่ว่าถ้าเป็นมังกรฝั่งเอเชียเนี่ยมันจะเป็นฝั่งดีฝั่งพระเอกไงถ้าเกิดว่าเอามังกรที่ว่าเป็นทางตะวันตกอ่ะ ชิริวมันจะกลายเป็นตัวร้ายทันทีแต่ว่าถ้าเอามังกรที่เป็นฝั่งเอเชียเนี่ยชิริวมันจะกลายเป็นพระเอกฮะเพราะว่ามังกร เออมังกรฝั่งเอเชียเนี่ยคือตามความเชื่อนะมันจะเป็นมังกรที่แสดงถึงความเป็นกษัตริย์ พลังอำนาจความแข็งแกร่งความเจริญรุ่งเรืองอะไรแบบนี้ครับ นี่แหละก็คือเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคอสดราก้อนครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของท่าไม้ตายดราก้อนชิริวกันฮะโดยท่าแรกจะเป็นหมัดมังกรผงาดโลซัน
ロザン昇竜。
แล้วก็ท่าที่สองนะก็จะเป็นอ่าโลหมัดมังกรเหินโลซันนั่นเองครับ
行くぞロザン竜飛翔。
ท่าที่สามจะเป็นโลซันหมัดมังกรทะยานฟ้านั่นเองครับหรือว่าหมัดมังกรทะยานโลซันนะจะเรียกแบบไหนก็ได้แค่ขอให้มันทะยานขึ้นสู่ฟ้าก็พอครับ
ロザン昇竜。
แล้วก็ท่าสุดท้ายนะที่เป็นวิชาของเอ่อสายดราก้อนนะฮะที่เรียนมาจากโดโกก็เป็นหมัดร้อยมังกรสังหารนะ
最後の奥義、ロザン百竜波。これが老子より授かりし力だ。
แล้วก็ท่าสุดท้ายครับเป็นท่าไม้ตายที่ว่าได้รับสืบทอดมาจาก แคปริคอนชูล่านะฮะหรือว่าเป็นท่าที่แบบมีวิญญาณของ ฝั่งมือขวาในมือซ้ายเป็นถือโล่มือขวาเป็นดาบใช่ไหมนั่นแหละก็จะมีวิญญาณหรือจิตวิญญาณของชูล่าสิงอยู่นั่นคือท่า Excalibur นั่นเองครับ
今こそ俺に力を。はあ、どうだ、エクスカリバーの切れ味。
ต่อไปเรามาดูผู้ให้เสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นกันนะฮะ ผู้ให้เสียงพากย์ในอนิเมะเวอร์ชันหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกถึงสองพันสอง นี่ก็จะเป็นคุณฮิโร่ทานากะนะฮะเจ้าของเสียงพากย์เทนชินฮังในดราก้อนบอล ดราก้อนบอล แซด แล้วก็ดราก้อนบอล จี ที นะ
敵は討ってやるぞ。そして俺も行く。お前だけに寂しい思いはさせんぞ。
最強を誇るこのドラゴンの盾を真っ二つにするとは。
ต่อมาในปี สองพันห้า นี่ก็จะเป็นคุณทากาฮิโร่นะซากุระอินั่นเอง ผู้ให้เสียงพากย์เดียวกับคิชิเบะโลฮังนะฮะในโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนะครับ
ヘブンズ・ドアー。有無を言わせず先手必勝さ。セイントの名にかけてこのシリウ、全力をかけて。
ส่วนผู้ให้เสียงพากย์ไทยเนี่ยในเวอร์ชั่นก่อนจะเป็นน้ามนูนเลืองเชื้อเหมือนนะฮะหรือว่าน้ามนูนนั่นเองครับ
เพียงแต่สำหรับพวกเราแล้ว การต่อสู้ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิต อ่ะ เข้ามาเลย
ซึ่งน้ามนูนแกเลิกพากย์ไปแล้วแต่ว่ามันมีเวอร์ชั่นเดียวส่วนเวอร์ชั่นของ Netflix นี่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นภาคศึกปราสาทสิบสองราศีจะเป็นพี่หนึ่งพัฒนาวุฒิสมุทรนาวีนะฮะหรือพี่หนึ่งของเรานั่นเองครับ
หมัดมังกร ผงาดรอสั้น
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเอ่อดราก้อนชิริวนะฮะจริงๆข้อมูลแบบนี้มันมีในเรื่องอยู่แล้วแต่เราอยากเอามานำเสนอไงสไตล์ของเราไงถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากสอบถามหรือว่าอยากพูดคุยหรือว่าผมขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดตรงไหนนี่ต้องขออภัยแฟนพันธุ์แท้ Saint Seiya ด้วยนะครับเออเพราะว่าผมเองก็ติดติดขัดขัดตื่นเต้นเหมือนกันตอนอัดคลิปตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแบบเกรงๆตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกเหมือนกันครับถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากคุยนี่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ